สวัสดีครับสำหรับวิดีโอนี้ก็จะเป็นการแนะนำการใช้งานระบบ POLICE-ITA นะครับซึ่งเป็นการประเมิน คุณธรรมความโปร่งใสของการดำเนินงานของสถานีตำรวจนครบาลนะครับ ซึ่งในหน้าเว็บไซต์นะครับของระบบ policeita.com เนี่ยนะครับในหน้าแรกก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์ข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวกับการประเมินนะครับเราก็จะมีคู่มือของการประเมินที่อยู่ในหน้าแรกด้วยนะสามารถกดเข้าไปอ่านได้นะครับ เราก็จะมีลิงก์ไปที่กลุ่ม LINE ในการติดต่อสอบถามนะครับ ในด้านล่างก็จะมีข่าวสารต่างๆนะ แล้วก็ส่วนตรงนี้นะก็จะเป็นข้อมูลนะครับ ของการ สำหรับเพื่อให้ประชาชนเข้ามาตอบแบบสอบถามนะครับ เพื่อที่จะทำการประเมิน ITA ของสำนักงานของสถานีตำรวจนครบาลนะครับโดยด้านล่างตรงนี้จะมีสถานีตำรวจนครบาลให้เลือกนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 80 สถานีนะครับ ก็สามารถ เนื่องจากว่ามันมีจำนวนมากมีทั้งหมด 88 สถานีนะครับการเลือกก็อาจจะสามารถพิมพ์ชื่อตรงนี้ได้นะครับ ก็อย่างเช่นพิมพ์ชื่อดุสิตอย่างเงี้ยนะครับก็จะขึ้นมาได้นะครับพิมพ์เฉพาะชื่อบางส่วนนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นการเลือกที่จะเข้าไปประเมินนะครับเมื่อเลือกแล้วก็สามารถคลิก สถานีที่ปรากฏชื่อขึ้นมาได้นะครับ เช่นต้องการประเมินสถานีตำรวจคลองตันก็กดขึ้นมานะครับ อันนี้ก็จะเข้าไปสู่หน้าจอประเมิน EIT ของสถานีตำรวจนครบาลคลองตันนะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็กดเข้าไปเพื่อเริ่มทำการประเมินได้นะครับ ทีนี้ ต่อไปเราก็จะดูกระบวนการ ขั้นตอนการใช้งานส่วนที่เป็น สำหรับผู้ดูแลระบบของสถานีตำรวจนะครับ ก็สามารถก่อนที่จะใช้งานต้องทำการล็อกอินก่อนนะครับก็กดเข้าไปที่ปุ่มล็อกอินนะครับ แล้วในตรงนี้ก็จะต้องกรอกตัว ชื่อผู้ใช้หรือว่าอีเมลนะซึ่ง ทางปปช.ได้ส่งให้ไปกับแต่ละสถานีนะครับ เดี๋ยวผมก็จะกรอก ตัวอย่างที่เป็นสถานีทดสอบให้นะครับเป็นตัวอย่างก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นสถานีทดสอบซึ่งไม่ได้มีอยู่จริงนะครับ แล้วก็กรอก password เสร็จแล้วก็เข้าสู่ระบบนะครับ เมื่อกรอกข้อมูลถูกต้องก็จะเข้าไปสู่หน้าจอของระบบ POLICE-ITA นะครับ ซึ่งในหน้าแรกนะก็จะเป็นการโชว์ข้อมูลภาพรวมของการประเมินนะครับ ก็จะบอกว่านี่เป็นการประเมินสถานี ทดสอบนะครับ ประจำปีก็ประมาณ 2565 นะครับ สถานะของผู้ที่เข้ามาก็คือเป็นผู้ดูแลระบบ หรือผู้ประสานงานของสถานีนะครับ แล้วในหน้านี้ก็จะโชว์แสดงผลเป็นส่วนๆคือส่วนแรกจะโชว์ข้อมูล IIT นะครับ ก็คือเป็นผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายใน แล้วก็ส่วน EIT นะผู้มีส่วนได้ส่วนเสียภายนอก แล้วก็แบบตรวจประเมิน OIT นะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะมีการตั้งค่าข้อมูลของสถานีนะครับ ก็จะมีปุ่มแรกที่เราต้องเข้าไปกำหนดคือการตั้งค่าข้อมูลของสถานีนะครับ ก็สามารถอัปโหลดโลโก้ของสถานีได้นะครับ สามารถเลือกว่ามีส่วนราชการอะไรบ้างที่อยู่ข้างในจริง ๆ ก็คือจะมีครบทุกอันนะครับ มีงานสืบสวนสอบสวน งานป้องกันปราบปรามงานจราจรและงานอำนวยการนะครับ แล้วก็ส่วนการตั้งค่าข้อมูลการติดต่อ อันนี้ก็คือใส่ชื่อของผู้กำกับสถานีนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของท่านนะครับ แล้วก็อีเมลเบอร์โทรนะครับของผู้ประสานงานต่างๆ เพื่อที่จะใช้ในการติดต่อกันนะครับ ส่วนอันสุดท้ายก็คือเป็นตัวสำรวจความพึงพอใจนะครับ ตรงนี้จะเป็นบาร์โค้ดนะครับเป็น QR code ที่สามารถเอาพิมพ์เพื่อให้เอาไปประชาสัมพันธ์ เพื่อให้ประชาชนเข้ามากดตอบแบบสอบถามความพึงพอใจนะครับ เมื่อถ้าเกิดประชาชนกดเข้ามาแล้วปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นหน้าจอเพื่อให้เขาประชาชนตอบคำถามนะครับว่ามีความพึงพอใจในการอำนวยความสะดวกในการให้คำปรึกษานะครับต่างๆ ตรงนี้นะครับ มีทั้งหมดอยู่ 5คำถามเขาก็สามารถกดนะครับตอบได้นะครับ แล้วก็กดส่งแบบสอบถามแบบนี้นะคือเป็นแบบง่ายๆนะครับ เพื่อให้ประชาชนสามารถเข้ามาประเมินความพึงพอใจนะครับของสถานีตำรวจได้ตลอดเวลานะครับส่วนต่อไปนะครับ ตรงนี้เป็นภาพรวมนะซึ่งจะโชว์ข้อมูลนะต่างๆที่มีการเก็บนะครับ ก็จะมีการอันดับแรกจะต้องมีการตั้งค่าจำนวนบุคลากรที่ใช้ที่มีอยู่ในสถานีก่อนว่าจะมีจำนวนเท่าไหร่นะครับ ก็กำหนดการตั้งค่าตรงนี้นะครับ ก็คือว่ามีในสถานีมีจำนวนเจ้าหน้าที่ตำรวจเท่าไหร่นะครับ รวมถึงพนักงานอื่นๆด้วยนะครับ ก็รวมหมดเลยนะครับ เช่นสมมติว่ามีทั้งหมด 150 คนนะครับ ก็กดตกลงอย่างนี้นะครับ ระบบก็จะคำนวณว่าจะต้องมีการตอบแบบสอบถามขั้นต่ำ IIT อยู่จำนวนเท่าไหร่นะครับ อย่างเช่นตอนนี้มีจำนวนบุคลากรอยู่ 150 คน ก็จะตอบขั้นต่ำอยู่ 100 คนนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ส่วน EIT เนี่ยจะกำหนดขั้นต่ำเป็น 400 นะครับ ซึ่งอันนี้ก็จะเป็นประชาชนทั่วไปเข้ามาตอบนะครับ เราก็จะมีส่วนหนึ่งที่เป็น รายชื่อของผู้คู่ค้าคู่สัญญานะครับ ซึ่ง ตรงนี้จะ นักวิจัยและที่ปรึกษาจะเป็นคนไปเก็บข้อมูล แต่ว่าทางสถานีจะต้องเป็นผู้กรอกว่า ในรอบปีนี้นะครับมีร้านค้าหรือมีบริษัทห้างร้านต่างๆ เข้ามาทำสัญญาหรือมา ทำการขายสินค้าขาย หรือทำ ประมูลหรืออะไร หลายๆอย่างในกับสถานีตำรวจนะมีการทำสัญญากันก็พิมพ์รายชื่อเข้าไปนะเพื่อจะเอาไปใช้ในการเก็บข้อมูลนะครับ ส่วนสุดท้ายจะเป็นการแสดงข้อมูลที่เป็น OIT นะครับ เดี๋ยวเราจะดูเป็นส่วนๆนะครับ ส่วนแรกคือการทำแบบประเมินนะครับ หน้านี้จะเป็นตัวแบบประเมิน ซึ่งในแบบประเมินจะมี 2 แบบนะครับ ก็คือจะมีแบบประเมิน EAT แล้วก็แบบประเมิน IIT นะครับ อันนี้ก็ใช้ในการประชาสัมพันธ์นะครับ พิมพ์ แอดมินก็สามารถพิมพ์ตัวนี้นะครับ เอาไป ประชาสัมพันธ์ไว้ที่จุดบริการและประชาสัมพันธ์ของสำนักงานนะของสถานีตำรวจนะครับ เพื่อให้ประชาชนสามารถที่จะสแกน QR code แล้วก็มาตอบคำถามได้นะครับ การตอบคำถามก็เมื่อเขาสแกนเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะ สามารถสแกนผ่านทางโทรศัพท์มือถือหรือเปิดทางคอมพิวเตอร์ก็ได้นะครับ พอเข้าไปแล้วก็จะเป็นคำถามแบบนี้นะครับ ก็จะต้องกดยืนยัน ยอมรับก่อนนะเพื่อจะเข้าไปใช้งานแล้วก็กด เพื่อยินยอมว่าจะเข้ามาตอบคำถาม ซึ่งการตอบคำถามเนี่ยประชาชนก็ต้องมีการกรอกเลขบัตรประชาชน เสมอนะทุกครั้งนะเพื่อเป็นการยืนยันตัวตนนะครับ แล้วก็ ป้องกันการตอบซ้ำเพราะว่าเราจะให้ประชาชน1คนตอบได้1ครั้งในสถานีนั้นนะครับ ก็จะตอบซ้ำไม่ได้นะครับ ผมก็จะทดลองให้ดูนะครับ หลังจากกรอกเลขบัตรประชาชนแล้วนะก็จะเข้าสู่หน้าจอที่เป็นการตอบคำถามของ EAT นะครับ ซึ่งของประชาชนก็จะมีคำถามอยู่ประมาณ 15 คำถามนะครับ แต่ว่าช่วงแรกก็จะเป็นการตอบคำถามทั่วๆไปก่อนนะครับ เคยมาหรือยังอย่างนี้นะครับ มา แล้วก็ลองตอบไปว่าติดต่องานอะไรนะครับ เป็นผู้ที่อยู่ในภูมิลำเนานี้หรือไม่นะครับ แล้วก็ ตอบไปทีละข้อนะครับ ซึ่งจะมีตรงนี้ทั้งหมดอยู่15 ข้อนะครับ มีทั้งหมดอยู่ 15 ข้อ นะ การตอบตรงนี้นะจะต้องตอบทุกข้อนะครับ ตอบทุกข้อผมจะลองตอบ ไปก่อนนะครับ นี่ก็เป็นตัวอย่างการตอบ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ตอบแบบปลายเปิดนะสามารถที่จะแสดงความเห็นนะครับ ติชมต่างๆนะเพื่อให้สถานีตำรวจมีการพัฒนานะก็สามารถพิมพ์เข้าไปได้จากตรงนี้นะครับ แล้วก็ หน้าสุดท้ายก็จะเป็นการตอบข้อมูลส่วนตัวของผู้ใช้นะครับเป็นข้อมูลทั่วไป เช่นตอบอายุนะครับ ว่าอายุเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เพศนะครับ แล้วก็อาชีพนะครับ นี่เป็นต้นเมื่อตอบครบแล้วนะก็กดส่งแบบสอบถามนะครับ ก็จะมีการถามให้ยืนยันว่าจะส่งหรือไม่นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้จะต้องกดยืนยันด้วย ไม่งั้นระบบก็จะไม่ทำการบันทึกนะครับ ก็ต้องยืนยันการส่ง ก็จะเสร็จเรียบร้อยนะครับ นี่คือเป็น ภาพรวมของการตอบ ตัว EIT นะครับ ส่วนของ ต่อไปส่วนของ IIT ก็จะทำคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าตรงนี้เราจะให้สำหรับบุคลากรภายในนะครับ ก็คือเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจที่อยู่ในสถานีนะครับในการตอบนะครับ ก็สามารถสแกน QR code เข้าไปแล้วก็เริ่มตอบคำถามได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการตอบก็ต้องกรอกเลขประจำตัวประชาชนเพื่อป้องกันการตอบซ้ำนะเป็นการยืนยันตัวตนว่าเป็นตัวจริงนะครับ แล้วก็ตอบ แต่ว่าเลขนี้ก็จะไม่ถูกเอาไปใช้ในการประมวลผลอะไรนะเป็นความลับนะครับ ผมก็จะ การตอบก็ใช้คล้ายๆกับ EIT นั้นแต่ผมจะข้ามตรงนี้ไปนะครับ ส่วนต่อไปนะครับ ก็คือการกรอกข้อมูลคู่ค้าคู่สัญญานะครับ ซึ่งสถานีตำรวจเนี่ยจะต้องมีการมากรอกข้อมูลว่าในรอบปีนี้นะครับ มีได้ สถานีตำรวจเนี่ยได้ทำสัญญาหรือทำการซื้อขายหรือทำสัญญากับหน่วยงานไหนบ้าง หรือกับร้านค้าใดบ้างนะครับ ก็กรอกรายชื่อเข้าไปก็จะมีชื่อของร้านค้านะครับ เบอร์โทรศัพท์แล้วก็อีเมลนะครับ แล้ว งานส่วนใดที่เป็นผู้ติดต่อนะติดต่อกับงานใดนะครับ ก็เลือกว่าเช่นร้าน A ติดต่อกับงานนี้นะครับร้าน B ร้าน C ก็ว่าไปนะครับ อันนี้ก็ทำเสร็จปุ๊บก็บันทึกข้อมูลไว้นะครับ อันนี้เป็นส่วนของข้อมูลของคู่ค้าคู่สัญญา ซึ่งรายชื่อตรงนี้ก็จะถูก ทางทีมผู้วิจัยก็จะทำการไป เก็บข้อมูลนะครับ หลังจากที่กรอกเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของการดูข้อมูล ของการตอบคำถาม EIT กับ IIT นะครับ เมื่อมีการตอบข้อมูลเข้ามาแล้วนะครับ เมื่อมีการตอบแบบสอบถามเข้ามาแล้ว ทางแอดมินของ สถานีตำรวจก็สามารถเข้ามาที่หน้านี้เพื่อจะดูว่า ดูสถิติการตอบนะครับว่า มีการตอบคำถามกี่ครั้งแล้วนะครับอย่าง ตอนนี้มีการตอบเข้ามาแล้ว 3 ครั้งนะครับ โดยยืนยันมา 3 ครั้งแล้ว แต่ว่าอีก 3 ครั้งเนี้ยเข้ามาตอบเฉยๆ แต่ว่าไม่ได้ยืนยันนะครับ ยังตอบไม่เสร็จก็คือกำลังตอบคำถามอยู่ นั้นรวมเป็น 6 อันนะครับนั้นข้างล่างจะเป็นรายละเอียดนะครับ จะเป็นรายการที่มีการตอบ มีการตอบทั้งหมด 6 อัน แต่ว่ายืนยัน 3 ครั้งนะครับ 3 อัน ส่วน อีก 3 อันนี้ไม่ได้ยืนยันนะครับ ก็เลยยังไม่เอาไปนับเป็นสถิตินะครับ ตรงนี้ก็จะโชว์ว่าที่ตอบคำถามเนี่ยเป็นอาชีพอะไรบ้างนะครับ อยู่ ส่วนงานอะไรบ้าง แต่ว่าจะไม่สามารถกดเข้าไปดูข้างในได้นะครับ ว่าตอบอะไรนะครับ จะดูได้แค่สถิติ เบื้องต้นว่าตอบ ส่วนงานไหนแล้วก็อาชีพอะไรนะครับ นี่คือส่วนของ EIT นะ ส่วนของ IAT ก็คล้ายๆกันนะครับ IAT ก็คล้ายๆกัน แต่ IAT จะไม่ได้มีส่วนงานนะครับ ก็คือ เนื่องจากว่าในคำถามของ IAT จะไม่ได้เก็บว่าอยู่ส่วนงานใดนะครับ แต่ว่าจะให้ตอบแค่ว่าผู้ตอบนี่เป็น ตำแหน่งอยู่ในกลุ่มไหนนะครับก็ซึ่งก็จะรวมกันนะก็จะมีกลุ่มสายงาน นี้ก็จะรวมกันแบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นรายละเอียดนะครับว่าอยู่กลุ่มใดนะครับ ส่วนของทีนี้ต่อไปเป็นส่วนของ OIT นะครับ ส่วนของ OIT ส่วนของ OIT เนี่ยจะเป็นการตอบข้อมูลนะครับ การเปิดเผยข้อมูลคือ Open Integrity คือการเปิดเผยข้อมูลของ สำนักของสถานีตำรวจ ซึ่งก็คือเป็นข้อมูลที่อยู่บนเว็บไซต์ของสถานีตำรวจนะครับ หน้าที่ตรงนี้ก็คือผู้ดูแลระบบของสถานีตำรวจต้องเป็นผู้มากรอกข้อมูลนะตอบคำถามในแต่ละตัวชี้วัดนะครับ โดยตัวแรกที่ต้องกรอกก็คือเว็บไซต์หลักของหน่วยงานก่อนนะครับ เป็นเว็บไซต์แรกที่ต้องกรอกนะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดว่าอันนี้ เป็น URL ของเว็บไซต์ก็กรอกลงมาตรงนี้นะครับ สมมติว่าเป็นสถานีตำรวจนครบาล ดุสิตนะครับสมมติเว็บไซต์ตัวนี้เราก็ Copy ตรงนี้มานะครับ คัดลอกมา ก็มา แปะเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ มาวางลงไปตรงนี้นะครับ นี่คือเป็นเว็บไซต์หลักนะครับ แล้วในแต่ละตัวชี้วัดนะครับ จะมีตัวชี้วัดอยู่ 2 ตัวชี้วัด คือตัวชี้วัดที่ 9 จะเป็นการเปิดเผยข้อมูล ตัวชี้วัดที่ 10 เป็นการป้องกันการทุจริตนะครับ แต่ละตัวชี้วัดก็จะมีคำอธิบายตรงนี้นะครับ สามารถกดเพื่ออ่านคำอธิบายตรงนี้ได้นะครับ ตัวชี้วัดที่ 10 ก็จะมีคำอธิบายเหมือนกันนะครับ อันนี้นะครับ สามารถกดอีกทีนึงก็จะปิดคำอธิบายขึ้นไปนะครับ แล้วในตัวแต่ละตัวชี้วัดก็จะมีตัวชี้วัดย่อยอยู่ข้างในนะครับ ตัวชี้วัดที่9เนี่ยจะมีตัวชี้วัดย่อยอยู่ 5 อัน ตัวชี้วัด 10 จะมีตัวชี้วัดย่อยอยู่ 2 อันนะครับ รวมแล้วจะมีตัวชี้วัดข้างในภายในข้างในอีกนะครับ รวมแล้วจะมีทั้งหมด 43 ตัวชี้วัดย่อยนะครับมี 43 ข้อเป็นข้อคำถามนะครับในแต่ละตัวชี้วัดนะครับ เราดูตัวอย่างตัวชี้วัดแรกก่อนนะคือตัวชี้วัดย่อยที่ 9.1 นะเป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับต้องคลิกเข้าไปตรงนี้นะครับ คลิกปุ๊บก็จะขยายออกมานะครับ แล้วในนี้ก็จะมีเป็นข้อนะครับ ข้อ 1 ข้อ 2 ข้อ 3 O1 O2 O3 ไปเรื่อยๆนะครับ ในแต่ละข้อก็จะมีให้เราตอบ นะครับ โดยสิ่งที่ต้องตอบก็จะมีคำว่ามีกับไม่มีตรงนี้นะครับ ก็จะมีชื่อประเด็นนะครับ ประเด็นคำถาม อย่างเช่นโครงสร้างหน่วยงานนะมีหรือไม่นะครับในเว็บไซต์นะครับ เราก็ไปดูที่เว็บไซต์ว่ามีไหมนะครับ อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราก็มาดูว่าโครงสร้างหน่วยงานนะครับ ซึ่งทางแอดมินระบบอาจจะต้องมีการทำนะเว็บไซต์ตรงนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งตรงนี้อาจจะยังไม่มีข้อมูลใช่ไหมครับไม่มีข้อมูล แต่ว่าสามารถอาจจะใส่ไว้ก่อนก็ได้นะครับ ใส่ไว้ก่อน Copy ก็ Copy ลิงก์ตัวนี้ไปนะครับ แล้วก็เอามาใส่ไว้ใน path ตรงนี้นะครับ แบบนี้นะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีแล้วก็ใส่ว่ามีนะครับ ถ้าเกิดว่ายังไม่มีก็บอกว่าไม่มีนะครับ แต่ว่าก็ควรจะกดก็ควรจะทำให้มีนะครับ เพื่อจะได้ผ่านในการประเมินนะครับ แล้วก็กดมีตรงนี้ไว้ แล้วก็ถ้ามีคำอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถพิมพ์เข้าไปตรงนี้ได้ คือ เป็นคำอธิบายก็คือพิมพ์เข้าไปตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่เข้าใจเกณฑ์ในการตรวจก็สามารถกดดูคลิกตรงนี้นะครับ เพื่อดูเกณฑ์ในการตรวจนะครับ ซึ่งอย่างที่ข้อแรกบอกว่าโครงสร้างหน่วยงานจะต้องมีเป็นแผนผังเป็น organization chart นะครับ แสดงส่วนงานต่างๆภายในสถานีตำรวจนะครับ มีการกำหนดตำแหน่งสำคัญต่างๆอย่างนี้นะครับ เพื่อให้ประชาชนทราบ ว่ามีฝ่ายอะไรบ้างนะครับ ข้อ 2 ก็จะมีลิงก์ก็ต้อง copy ลิงก์มาแปะเหมือนกันนะครับ ก็ต้องไปดูเว็บไซต์ว่ามีไหมข้อมูลผู้บริหารนะครับ ที่เกี่ยวข้องนะครับ โครงสร้างก็จะมีผู้บริหาร ถ้าอย่างนี้กดไม่ได้ก็ยังไม่มีข้อมูลนะครับ แต่ว่า ทางสถานีก็ต้องทำข้อมูลก่อนว่ามีผู้บริหารหรือเปล่านะครับ มีใครบ้างนะครับเขาคลิกดูว่าสิ่งที่ต้องมีที่เป็นผู้บริหารสถานีก็ต้องมีผู้กำกับสถานีนะครับ หัวหน้าฝ่าย ซึ่งเป็นข้อมูลปัจจุบันนะครับ จะต้องมีข้อมูลที่จะบอกว่า ชื่อสกุลตำแหน่งนะครับยศต่างๆนะมีรูปถ่ายด้วยนะครับ และช่องการติดต่อนะครับ ในกรณีที่ ตำแหน่งนั้นไม่มีผู้ดำรงตำแหน่งอยู่ก็ให้ระบุว่าเป็นว่างแบบนี้นะครับ นั้นในแต่ละข้อเนี่ยก็จะมีเกณฑ์กำหนดบอกไว้อยู่นะครับ บางข้ออาจจะมีหลายหน้านะครับ ก็สามารถทำเนี่ยสร้างลิงก์ได้หลายอันกดเพิ่มตรงนี้นะครับ กดลบก็คือเอาออกนะครับถ้าลิงก์ไหนไม่ใช้ก็ลบเอาออกได้ ถ้า มีหลายหน้าก็กดเพิ่มนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ถ้าต้องการอธิบายเพิ่มเติมให้กับผู้ตรวจสอบอ่านนะครับว่า ตรงนี้ ตรวจยังไงจะได้ผู้เชี่ยวชาญที่มาทำการประเมินก็จะได้ สามารถเข้ามาอ่านได้คือดูที่คำอธิบายนะครับ อันนี้คือเป็นการกรอกข้อมูล OIT นะครับ ซึ่งการกรอกข้อมูลไปแล้วเนี่ยข้างบนเนี่ยจะโชว์ว่าที่เรากรอกไปแล้วเนี่ยกรอกกี่ข้อแล้วนะครับกรอกกี่ข้อแล้ว ส่วนการตรวจสอบตัวนี้นะครับ ตรวจสอบตัวนี้ สถานะตรงนี้นะครับ จะเป็นการ โชว์ว่า ทางการตรวจสอบของผู้บริหารนะครับ การ ใช้งาน OIT เราจะแบ่งผู้ใช้เป็น 2 คนนะก็คือเป็น แอดมินที่เป็นผู้ดูแลระบบของสถานีทำหน้าที่ในการกรอกข้อมูลนะครับ แล้วก็ผู้บริหารจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบว่าสิ่งที่กรอกไปนี้ถูกต้องหรือไม่นะครับ ถ้าถูกต้องก็กดว่าผ่านนะครับ ก็สามารถถ้าเป็นผู้บริหารล็อกอินเข้ามาก็จะมีปุ่มนี้ให้กดได้นะครับ ส่วน ผู้แอดมินเนี่ยจะเป็นคนกรอกฝั่งนี้นะครับ นี่เป็นส่วนที่อยู่ฝั่งของผู้บริหารตอบนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นตัวสรุปว่า ตัวนี้กรอกไปแล้วกี่ข้อตรวจผ่านกี่ข้อนะครับ รวมทั้งหมดจะมีทั้งหมดอยู่ 43 ข้อนะครับ ก็ต้องตรวจให้ครบนะครับ พอครบแล้วก็จะสามารถกดเพื่อจะส่งอนุมัติได้นะครับ แบบนี้นะ อันนี้คือเป็นภาพรวมของ OIT นะครับ หลังจากนั้นเมื่อเรากรอกข้อมูลไปแล้ว สิ่งที่เรากรอกทั้งหมดเนี่ยก็จะมาโชว์ตรงนี้ด้วยนะครับ จะมาโชว์สถานะตรงนี้นะครับ อย่างสถานะที่ตรวจมีการอนุมัติแล้วคือหมายความว่าได้ส่งแล้วนะครับ ก็พร้อมที่จะให้ตรวจแล้วแต่จริงๆการตรวจตัวนี้จะต้องกรอกข้อมูลให้ครบ 43 ข้อนะครับ ถึงจะส่งอนุมัติได้นะครับ ตอนนี้แต่ว่าตอนนี้ทำให้ดูเป็นตัวอย่างว่า กดอนุมัติทดสอบให้ดูนะครับ ต่อไปก็จะเป็นตัวรายงานนะครับ ซึ่งตอนนี้ยังกดเข้าไปดูไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงการประเมินอยู่ แล้วก็ส่วนรายงานความพึงพอใจนี่คือ สิ่งที่ จากหน้าจอความพึงพอใจนะที่ ให้ประชาชนเข้ามาตอบคำถาม ซึ่งมีทั้งหมด 5 ข้อนะครับ ก็จะมีการโชว์คะแนนออกมาว่า มีผู้มาตอบกี่คนนะครับ รวมแล้วได้กี่คะแนนแบบนี้เป็นต้นนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับ การใช้งาน ระบบ POLICE-ITA นะครับ ซึ่งถ้าหากท่านใช้งานแล้วเกิดข้อผิดพลาดหรือมีปัญหา อะไรเกิดขึ้นก็สามารถสอบถามทางทีมผู้พัฒนาระบบได้นะครับ สวัสดีครับ